สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ว่าสิพามากินข้าวกับน้ำพริกปลากระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันนะคะเด้อ มีข้าวเหนียวมาค่ะ มีผักเยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องค่ะ มี เบิ่งค่ะ อุ๊ย โทษค่ะ มันไปได้ไอ้หอมแขกหัวบักใหญ่มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ มันสิปื๊ดขึ้นปานใดเนาะค่ะ เอามาลองเบิ่งพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกันค่ะ มะระมาคือเก่าค่ะ ขมๆ นี่ล่ะพี่น้องค่ะ คำแรกข้าวเหนียวจ้ำเนาะค่ะ ของมักพี่น้องค่ะ หน่วยน้อยๆ แฮงมักแล้วค่ะ มาค่ะ ไผมากินข้าวมาเด้อค่ะเด้อ หัวปลีน้อยค่ะ ยังเหลือค่ะพี่น้องค่ะ อย่างค่ะ <coughs> จะบอกว่าสดแฮง <coughs> มีบักอึ มีบักโม่พี่น้องคะ มากินซอยกันก่อนนะคะ แล้วอย่าเพิ่งไปไส <laughs> บักโม่น้อยค่ะ กรอบหวานค่ะ ลืมไปเก็บกระถินข้างบ้านค่ะ ผักหลายๆ ลืม <coughs> มีหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้หวานนะคะ เพิ่นบอกว่าหน่อไม้หวานบ่ต้องต้มโดน เพิ่นว่า ลองเบิ่งค่ะ คือเป็นแนวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ว้าย เน่าบ่คะ หรือจั่งใด หมวยก็บ่ได้เบิ่งมาเนาะค่ะ กินบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ เสียดาย <coughs> เหมือนมีกลิ่นแปลกๆ ค่ะ ขอโทษขออภัย ซื้อมาบักแพงหนึ่ง <laughs> แต่เสียดายเนี่ยมันอยู่ข้างใน เฮาบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ กินแนวกินได้แล้วพี่น้อง มา มาค่ะ <laughs> หน่อไม้หวานเน่าบัดนี้ พริกเนี่ยค่ะ เผ็ดๆ เบิ่งค่ะ เห็ดออรินจิ นึ่งมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดอกใหญ่ๆ นะคะ หวาน หวานแฮงค่ะ อุ๊ย อุ๊ย หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้น้ำ ต้นน้อยๆ พี่น้องคะ มาค่ะ สิกัดได้บ่พี่น้องคะ ลองกินสดๆ บ่ต้องหั่นมั่ง หืนแฮงค่ะ <coughs> หัวใหญ่แฮงหืน พี่น้องเคยเห็นบักอึบ่คะ ฟักทอง ซื้อมาแต่ห้าง เบิ่งค่ะ นึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติเป็นจั่งใด มาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง หวาน เหลือง สวยงามอะค่ะ เทื่อแรกต้องการกินค่ะ เอาไปเฮ็ดของหวานแซ่บแฮงพี่น้องค่ะ ดูนี่เนาะ เอาลองมาเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นมันแข็งๆ เนาะค่ะ ว่าก็บ่กล้าว่า เอ้ย ไปนึ่งแล้วมันสิกินได้บ่จั่งซี้นะ บ่ฮู้ว่าข้างในเพิ่นเหลืองขนาดนั้น พริกสกรูค่ะ พริกยักษ์ เผ็ดนะคะ บ่แม่นว่าบ่เผ็ด มีเม็ดค่ะ เพิ่งเคยเห็นเป็นแนวจั่งซี้ แซ่บพี่น้อง มาค่ะ มะระอ้วนเหลือมื้อนะ ครึ่งหนึ่ง มื้อนี้มากินผักกับน้ำพริกกะปิให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> โอ้ย บ่แม่นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลากระป๋อง โอ้ย หนูก็ได้ มะเขือม่วง สีสวยงามเลยค่ะ ซื้อมาหลายพี่น้องค่ะ ยังเหลือหลายเลยค่ะ ก็สิกินทัน ใหญ่ส่ำหน้า ใหญ่กว่าหน้า เผ็ด แซ่บ แครอทค่ะ กรอบหวานค่ะ อันนี้แบบสดนะคะพี่น้อง แซ่บ มะระอีกจักหน่อยนะคะ ของมัก ค่ะ แซ่บ อันนี้ค่ะ ใหญ่แฮง กัดไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> หื้น ใหญ่ก็หื้นพร้อมค่ะ อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ว่าขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคน ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย